สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดนะคะ เราเจอกันอีกแล้วในช่อง YouTube ของน้องไอค่ะ วันนี้เปิดคลิปกันต่างจังหวัดนะคะกำลังผ่ารถสีขาวด้านข้างนะคะ แต่งสวยๆคันนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดเชียงรายกันนะคะ เป็นลูกค้า VIP สั่งจองออนไลน์มาเลยนะคะกำลังไปส่งให้แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นรุ่นของ Ranger XLS นะคะ 4 ประตูที่ Ford กำลังคืนกำไรให้กับคุณลูกค้านะคะ ราคาพิเศษมากๆ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวสวยๆ คันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมรอบๆคันกันนะคะ ว่ามีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ช่วงกลางวันกำลังอากาศร้อนนิดนึงนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหน้าในรุ่นของ XLS นะคะ ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ของตัว 2025 ค่ะ กระจังหน้าเขาเป็นสีดำล้วนให้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED ด้านหน้า ซึ่งเป็นไฟรูปทรงสีแคมให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ มีมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลย ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานให้อีกเช่นกันนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้ว 799,000 นะคะ ก็ได้ไฟตัดหมอกแบบนี้มาจากโรงงานให้ค่ะ พร้อมกับ เวลาเราใช้งานนะคะ เขาจะติดข้างเปิดข้างตามการเลี้ยวของพวงมาลัยให้นะคะ ด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ใช้เป็นตัวคิ้วล้อเดิมแบบนี้นะคะ มีให้ทุกๆรุ่นของ Next Gen เราเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ขนาดประมาณ 3 นิ้วนะคะ ไม่ต้องติดตั้งคิ้วล้อเพิ่ม ใช้เป็นตัวล้อแล้วก็ยางเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยนะ คันนี้ก็คือได้มาเป็นล้อ 17 นิ้ว ดีไซน์ตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้ เขาเป็น two-tone 2สีนั่นเองนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็สวยมากๆด้วยนะคะ ช่วงล่างก็ใช้ช่วงล่างเดิมเนาะ ยางเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ ก็เป็นยาง Bridgestone ให้นะคะ ซึ่งตอนขับขี่เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มนะคะ เงียบด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อัตรากินน้ำมันนะคะ หรือว่าอัตราบริโภคน้ำมันคันนี้นะคะ อยู่ประมาณ 13-14 โลลิตรนะคะ ขามาเนี่ยเราขับยาวๆกันมานะคะ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 12 โลลิตรได้นะคะ อันนี้คือยางเดิมๆเลย ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเราด้วยนะคะ ว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขับซิ่งกันแค่ไหนนะคะ ด้านข้างค่ะ ตรงแก้มด้านข้างนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นดำล้วนให้แบบนี้เลย เป็นรุ่น Euro 5ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตัวรถนะคะก็จะมี DPF เข้ามากรองเขม่าให้ด้วย แล้วก็มี Auto Start Stop ให้นะคะ Auto Start Stop เนี่ยถ้าเราไม่ใช้งานนะคะ ก็สามารถปิดได้ค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะคะ พร้อมกับปรับไฟฟ้าให้นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะมีเป็นฟิล์มนะฟิล์มเนี่ยติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนะคะ ลูกค้าเลือกความเข้มของฟิล์มได้ 40 60 80 ตามการใช้งานก็เลือกได้เลยนะศาสตร์นะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยอีกเช่นกันนะคะ เป็นกันสาดแท้จากศูนย์ ด้านท้ายนะคะมี roll bar เหล็กค่ะ เป็นงานของ Outlander นะคะ นี่รองรับการติดตะแกรงด้วยนะ ใครที่เน้นท่องเที่ยวนะคะ อยากวางของด้านบนติดตะแกรงแบบเป็นแนวแคมปิ้งก็สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ มีบันไดเหยียบด้านข้างแบบนี้จากโรงงานมาให้นะคะ ถังน้ำมันของรถคันนี้นะคะของ Ranger เราจุ 80 ลิตรเลยนะคะ เติมน้ำมันดีเซลค่ะ รองรับไปจนถึง B20 เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะมีติดเป็นตัวไฟท้าย LED ค่ะ รูปทรงเป็นแบบ full size ให้แบบนี้เลยนะคะ คันหลังเนี่ยเวลาเราเบรกเราจะได้เห็นเราชัดขึ้นนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะคะ XLS ค่ะ มีกล้องถอยหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ มีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยค่ะ กันชนท้ายนะคะ ใช้เป็นตัวกันชนท้ายเดิมแบบนี้จากโรงงานนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะดีไซน์มาแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีดำล้วนด้วยนะคะ ออกแนวเป็นแบบเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตนะคะ มีมาจากโรงงานให้เลยค่ะ ดูในรถกันนะคะว่า 2025 มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ เดินด้ายเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ ปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็ปรับพนักพิงด้านหลังได้ด้วยนะคะพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้กันถึง4ทิศทางเลยนะคะ ตามสรีระการใช้งานของเราเนาะจอหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นจอดิจิตอล8 นิ้วนะคะ เป็นแบบนี้นะ ดูการใช้งานต่างๆ ก็ดูง่ายมากๆนะคะ ประตูเปิดอยู่น้ำมันคงเหลือวิ่งได้เท่าไหร่นะคะ มีเข็มทิศ มาให้เรียบร้อยค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ แล้วก็กุญแจสำรองก็จะเป็นอีกหนึ่งดอกนะคะ เป็นกุญแจสำรองเป็นแบบธรรมดาเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟนะคะ เปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติ ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามามีปรับสูงต่ำให้ด้วยนะคะ มีติดตั้งที่วางแก้วเพิ่ม นี่ใครสนใจก็สามารถติดตั้งได้นะคะ รุ่น XLS เนี่ยเดิมๆจากโรงงานไม่มีติดตั้งให้นะคะ Airbag รุ่นนี้มีให้ถึง 6 จุดกันเลยนะคะ ส่วนจอตรงกลางนะคะเป็นทัชสกรีนให้ 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ อันนี้คือน้องไอเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay มานะคะ ไม่ต้องใช้สายนำก็ได้นะคะ เป็นแบบไร้สายและด้านล่าง USB มี Type C ให้เลือกนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะก็เป็น Auto Start Stop ค่ะ ไม่ใช้งานก็สามารถปิดได้นะคะ TMS มีให้เลือกถึง 4 โหมดมาพร้อมกับตัวป้องกันล้อหมุนฟรีให้ด้วยค่ะ นี่เกียร์นะคะ ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบนี้เล่น shift บวกลบได้นะคะ ซึ่งแรงม้าสูงสุดรุ่นนี้อยู่ที่ 170 แรงม้าเลย แรงบิดมาให้จะเต็ม 405 นิวตันเมตรเนาะ คอนโซลจะเป็นสีดำแล้วนะคะ ในตัว 2025 ค่ะ สวยๆเลยนะคะ แต่งเรียบๆนะคะ สีขาวตัดด้วย roll bar แล้วก็ไฟท้าย LED แบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มองหารุ่นของ 4 ประตูบอกเลยนะคะ ช่วงนี้คือราคาดีมาก ๆ เลย Ford คืนกำไรให้กับลูกค้าอย่างที่น้องไอบอกนะคะ 799,000 เท่านั้น แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยราคาคือถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วไม่มีใครทำแล้วนะคะ ใครสนใจก็โทรหาน้องไอได้เลย 0981152665 นะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ